ในขณะที่โลกกำลังจับตาความตึงเครียดในตะวันออกกลางล่าสุดอิหร่านได้ดำเนินการครั้งสำคัญทางยุทธศาสตร์ด้วยการส่งฝูงบินกว่า สี่สิบ ลำเข้าสู่พื้นที่ใกล้ช่องแคบฮอร์มุซและอ่าวเปอร์เซียซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขนส่งพลังงานของโลกการเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งของกองทัพอากาศอิหร่านแต่ยังบ่งชี้ถึงการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ต่อชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร ช่องแคบฮอร์มุซจุดยุทธศาสตร์ที่โลกไม่อาจละสายตา การที่อิหร่านเลือกส่งฝูงบินเข้าใกล้ช่องแคบฮอร์มุซไม่ใช่เพียงแค่การแสดงแสนยานุภาพทางทหารเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงการควบคุมเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุด ในโลกจุดนี้เป็นจุดผ่านของน้ำมันกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกการที่อิหร่านขยับเช่นนี้ย่อมทำให้ตลาดโลกเกิดความระแวงและเป็นการกดดันทางเศรษฐกิจในเชิงจิตวิทยาอีกด้วย รายงานลับจีนอิหร่านกำลังดีล J สิบสี่ ท่ามกลางกระแสข่าวความเคลื่อนไหวทางทหารมีรายงานลับจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงว่าอิหร่านได้เปิดการเจรจาลับกับจีนเพื่อจะซื้อ J สิบสี่ เครื่องบินขับไล่ยุคที่ สี่ ห้า ที่ถูกพัฒนาโดยเชิงดู Aerospace Corporation ซึ่ง J สิบสี่ นั้น ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่มีศักยภาพสูงที่สุดของจีนในปัจจุบันด้วยระบบเรดาร์ อี ซี อาวุธนำวิถีรุ่นใหม่และความสามารถในการรบในทุกสภาพอากาศ ทำไม J สิบสี่ ถึงน่าจับตา J สิบสี่ ถือเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศอิหร่านยังมีนัยสำคัญโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบิน ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในยุคสงครามเย็น J สิบสี่ มีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร และสามารถยิงขีปนาวุธ พี เอล สิบห้า ซึ่งมีพิสัยไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ของอเมริกาการเข้าประจำการของ J สิบสี่ จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในภูมิภาคทันที วิเคราะห์จีนได้อะไรอิหร่านได้อะไร การดีลลับนี้ไม่ได้มีเพียงผลประโยชน์ข้างเดียวอิหร่าน จะได้รับเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดขณะที่จีน จะได้ขยายอิทธิพลในตะวันออกกลางและสามารถผลักดันการส่งออกอาวุธ ที่ได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงโดยเฉพาะจากการใช้งานของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนการที่อิหร่านเลือกจีนแทนรัสเซียในครั้งนี้แสดงถึงการขยับตัวเชิงการทูตที่ชาญฉลาดเพื่อสร้างสมดุลใหม่ในยุคที่มหาอำนาจกำลังแข่งขันกันอย่างรุนแรง ความหมายที่แท้จริงของฝูงบิน สี่สิบ ลำ ฝูงบินที่อิหร่านส่งประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่แบบมิก ยี่สิบเก้า เอฟ สี่ Phantom ซู ยี่สิบสี่ และ เอฟ สิบสี่ ที่ยังคงประจำการโดยมีการปรับปรุงเทคโนโลยีให้ทันสมัยขึ้นจุดที่น่าสนใจคือมีรายงานว่าอิหร่านได้ติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จากจีนให้กับเครื่องบินบางรุ่นทำให้การรบมีประสิทธิภาพสูงขึ้นมากกว่าที่เคย สัญญาณถึงตะวันตกและพันธมิตร การเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจถูกมองว่าเป็นคำเตือนต่อแผนการปิดล้อมหรือคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกอิหร่านกำลังแสดงให้เห็นว่าตนมีความสามารถในการตอบโต้และพร้อมจะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศโดยตรงการผนึกกำลังกับจีนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตะวันตกต้องทบทวนแนวทางในตะวันออกกลางใหม่ จะเปลี่ยนแนวทางอากาศโลกในอนาคตหรือไม่ หากดีล J สิบ C เป็นจริง และมีการจัดส่งภายในปีนี้โลกอาจได้เห็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการจัดระเบียบทางทหารในตะวันออกกลาง เพราะนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ประเทศ ในภูมิภาคนี้นำเข้ายุทโธปกรณ์ขั้นสูงจากจีนแทนที่จะพึ่งพารัสเซียหรือสหรัฐนี่คือสัญญาณว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้วอย่างแท้จริง การพัฒนาเครื่องบินรบโดยไทยเองครั้งนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจ ในภูมิภาคอาเซียน เพราะเมื่อไทยสามารถสร้างเทคโนโลยีที่ซับซ้อนได้เองประเทศอื่นๆ ก็ต้องเร่งปรับแผนรับมือทั้งด้านยุทธศาสตร์และการทูต ขณะเดียวกันสิ่งนี้ยังช่วยลดภาระงบประมาณในระยะยาวไม่ต้องพึ่งพาการซื้อเครื่องบินราคาหลายพันล้าน จากต่างประเทศอีกต่อไปและเปิดโอกาสให้ไทย กลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีได้ในอนาคต จากความลับสู่ความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ แม้โครงการนี้จะยังอยู่ในระยะต้นแบบแต่ความสำเร็จของมันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าประเทศไทย พร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศ ยุคที่เราสร้างนวัตกรรมด้วยมันสมองคนไทยเอง เสียงแห่งความภาคภูมิใจเริ่มดังขึ้นจากทุกภาคส่วนคนไทย ทั่วประเทศต่างแสดงความยินดี และให้กำลังใจทีมพัฒนาให้เดินหน้าต่อไป เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างแค่เครื่องบินรบแต่สร้างศรัทธา ในความสามารถของประเทศ ความจริงที่น่าทึ่งและอนาคตที่น่าจับตา ท่านผู้ชม BattleZone ทุกท่านนี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ ที่ควรถูกบันทึกไว้โครงการลับที่กลายเป็นความภาคภูมิใจระดับชาติเครื่องบินรบฝีมือคนไทย ที่ไม่ได้สร้างแค่แรงสั่นสะเทือนในอาเซียนแต่กำลังสะเทือนถึงเวทีโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BattleZone เพื่อไม่พลาดข่าวความมั่นคงระดับลึกก่อนใคร เพราะนี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ไทยจะกลายเป็นผู้นำด้านอาวุธยุทธศาสตร์ในภูมิภาค